สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอรีวิวแว่นกันแดด LIGHTPRO นะครับ โดยรุ่นที่จะมานำเสนอตัวนี้ก็คือจะเป็นแว่น LIGHTPRO LP ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ เป็นรุ่นแรกที่ผลิตออกมานะครับ เรามาชมข้างในกันนะฮะ ดูจากแพคเกจจิ้งด้านนอกนะครับ ก็แข็งแรงทนทานนะครับ มีหูเกี่ยวนะครับ มีโลโก้ LIGHTPRO นะครับ แข็งแรงนะครับ สินค้าที่แถมมาให้ก็คือจะเป็นถุงผ้านะครับ นี่ถุงผ้า มีผ้าเช็ดนะครับ ตัวผ้าเช็ดแล้วก็ถุงผ้าเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ สังเกตว่าผ้าของ LIGHTPRO จะค่อนข้างหนานะครับ ต่อมาก็จะเป็น Polarized Tester นะครับ มีตัวแว่นนะครับ มีชิ้นใส่เลนส์สายตาด้านในตัวแว่นได้นะครับ ชิ้นประกอบสายตา ตัวนี้เป็นสร้อยนะครับ ตัวสร้อยก็จะมีโลโก้สกรีนไว้นะครับ ตัวนี้เป็นสายสร้อยคล้องกับขาแว่นนะฮะ ก็จะมี มีหูสร้อย ต่อมาก็จะเป็นสายรัดนะครับ ตัวนี้เป็นสายรัดยางยืดอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้สกรีนติดกับเนื้อผ้าเลยนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่สีสกรีนนะครับ เป็น เป็นเนื้อปรับเลย ค่อนข้างดีครับ ปรับสายได้ ต่อมาก็จะมีชิ้นเลนส์ที่แถมให้นะฮะ เลนส์ชิ้นแรกก็คือจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีน้ำตาล ด้านนอกจะเป็น multi-coat นะครับ multi-coat เล็กน้อย สีออกฟ้าๆนะครับ ส่วนเลนส์ชิ้นต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ประหลอดนะครับ ก็จะว่าไปตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษที่ทำมาสำหรับการปั่นจักรยานโดยเฉพาะนะครับ สังเกตว่าด้านบนเนี่ยจะมี จะมีรูฉลุนะฮะ เป็นรูฉลุสามรูด้วยกันนะครับ แต่แต่ละข้างนะฮะ สำหรับเพื่อช่วยในการระบายอากาศนะครับ เวลาปั่นเนี่ยจะไม่เป็นเหงื่อ ก็จะห่อถุงมาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือตัวนี้จะป้องกันไม่ให้เนื้อประหลอดมีปัญหาในการเก็บระยะยาวนะฮะ ต่อมาก็ตัวนี้จะเป็นเลนส์ใสนะครับ เลนส์ใส สำหรับใช้งานในร่มหรือว่าปั่นตอนกลางคืนนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นโพลาไรอ่าเป็นเป็นประหลอดนิดๆนะฮะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น เลนส์สีเหลืองนะครับ เลนส์เหลืองตัวนี้ ก็ใช้ปั่นกลางคืนได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีที่ช่วย เร่ง contrast นะฮะ แล้วก็ จะมีรูระบายอากาศเหมือนกัน ตัวนี้เป็นรุ่นที่ผลิตออกมาสำหรับแว่น LIGHTPRO โดยเฉพาะนะครับ จะทำให้เวลาเราใส่ ปั่นจักรยานเวลาเหงื่อออกเยอะๆเนี่ย ตัวนี้จะช่วยให้แว่นไม่ฝ้านะฮะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวแว่นกันบ้างนะครับ เลนส์ที่ติดมากับตัวแว่นนะครับ ก็จะเป็น เลนส์ Polarize นะฮะ เลนส์ Polarize ตัวนี้ จะเป็น สีเทาเข้มนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะใช้ tester นะฮะ ตัวนี้เป็น เป็นเลนส์ Polarize แท้ๆนะครับ สังเกตนะครับ จะเห็นลูกปลา ถ้าพลิกด้านก็จะไม่เห็นนะครับ วิธีการ ใส่ เลนส์สายตาด้านในนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาสายตานะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เราอยากได้แว่น sports สักอันหนึ่งที่มันเป็นเลนส์โค้งๆเนี่ย ท่านก็จะสามารถใส่ แว่นสายตาของท่านได้ โดยที่ ด้านนอกก็จะมองไม่เห็นว่า ว่าท่านใส่แว่นสายตานะครับ แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเลนส์สายตาที่ใส่อยู่ด้านใน LIGHTPRO เนี่ยจะไม่ค่อยโค้งมากนะครับ สังเกตดู ทำไมถึงต้องทำมาเล็ก เพราะว่าการที่มันเล็กมากเนี่ย มันจะทำให้ ขอบเลนส์เนี่ยไม่ติดด้านข้างนะครับ ถ้าติดด้านข้างแล้วจะทำให้หน้าแว่นเนี่ย ต้องต้องงอเยอะนะครับ งอเยอะก็จะทำให้ท่านเวียนหัวเวลาเวลาสำหรับคนที่สายตาเยอะๆนะฮะ ตัวนี้เราก็ พัฒนาปรับปรุงมาแล้วนะครับ แป้นจมูกก็คือแป้นจมูก LIGHTPRO เนี่ย ตัวนี้จะสามารถปรับระดับได้นะครับ สำหรับคนที่จมูกโด่งหรือว่า คนเอเชียที่ไม่มีไม่มีดั้งเนี่ย ตัวนี้สามารถปรับได้ดีเลย แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะดีไซน์ให้ให้เว้ากับ แก้มนะครับ สำหรับคนที่แก้มเยอะเนี่ยสามารถปรับแต่ง ตรงจมูกเพื่อให้ เอ่อเพื่อให้ ตัวแว่นเนี่ยลอยขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้จะไม่ติดแก้มนะครับ ไม่เป็นเหงื่อ แล้วก็ถ้าไม่โดนแก้มก็คือเลนส์ก็จะไม่ลอกด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูวิธีการถอดเลนส์กันนะครับ วิธีการถอดเลนส์ที่ถูกต้องนะฮะ ก็คือ แกะจากด้านข้าง ข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ โดยการดึงดึงกรอบออกมาด้านข้างนะฮะ ดึงแล้วก็ดึงเลนส์ลงนะครับ อันนี้สองนะครับ แล้วก็แกะตรงกลางออกง่ายๆครับ หลังจากนั้นผมจะใส่เลนส์สีเหลืองนะครับ ใส่เลนส์สีเหลือง วิธีการใส่เลนส์ก็คือเอาตรงกลางใส่ก่อนนะครับ ใส่ตรงกลาง ใส่ด้านข้างนะครับ สอง แล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย ง่ายมากครับ เลนส์ ทุกชิ้นของ LIGHTPRO นะครับ จะเป็นเลนส์ที่ผ่านมาตรฐาน ทำจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตนะครับ ซึ่ง ค่อนข้าง จะเรียกได้ว่าเป็นเป็นวัสดุที่เขาใช้ทำโล่กันกระสุนนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเลนส์จะแตกหรือว่าจะมีอะไรที่เข้ามาทำให้ ดวงตาเรา เกิดอันตรายนะครับ วิธีการแกะปลอกขานะครับ วิธีการแกะขานะฮะจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แกะง่ายมากครับ มีปุ่มกดไปแล้วก็บิดปุ๊บ มันจะเป็นล็อกของมัน สามารถแกะออกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ สายรัดเมื่อกี้นะฮะ สายรัดนะครับ วิธีการใส่ก็คือเอาตะแคงตะแคงเข้านะครับ แล้วก็บิดปุ๊บก็จะเข้าล็อกนะฮะ แกะอีกด้านหนึ่งนะครับ บิดด้านไหนก็ได้นะฮะ ตะแคงเข้านะครับ เรียบร้อย เท่านี้ท่านก็จะได้แว่นสำหรับเล่นกีฬาที่ที่ต้องใช้ การยึดสูงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับรัดศีรษะของท่านได้นะครับ สายรัดนี่ก็จะสามารถแกะออกได้เพื่อความสะดวกในการสวมใส่นะฮะ เดี๋ยวผมขอ ใส่คืนนิดนึง ใช้ง่ายนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะแนะนำสายรัดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะเหมือนสายสร้อยนะฮะ วิธีการใส่ก็คือ ดึงดึงข้อตรงนี้ลงนะฮะ แล้วก็สวมเข้าไป แล้วก็ดึงรัด เท่านี้เองครับ เท่านี้ ท่านก็จะได้ แว่นกีฬาที่ สามารถเหมาะสมกับทุกทุกความต้องการในการใช้งานนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ถอดเข้าถอดออกแว่นบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายห้อยคอได้อย่างดีนะครับ ข้อตรงนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ สังเกตดูนะครับ สีของตัวนี้จะเป็น สีชื่อว่า Grey on Black นะฮะ ท่านสามารถลอง ชมดูสีตัวอย่างได้ที่หน้าเว็บนะฮะ ขอจบการรีวิว แว่น LIGHTPRO นะครับ รุ่น แอล พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ